มีหอยปูปลา
สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
กินเอากินเอาเด้อ
วันนี้มาป้อนข้าว เนาะธันวาน้อย เช้าธันวากินข้าวเด้อวันนี้บ่ได้ดิ้นบ่ได้หยังได้หม่ำเอาหม่ำเอาเลยมื้อนี้
เก่ง เก่งเก่ง
หม่ำหม่ำหม่ำ
น่ารักครับ เก่งเก่งเก่ง
คันเอานั่งกินแล้วเปื้อนเบิดสารพัดบ่จักอิหยัง
แต่อันพี่น้องว่าทางอเมริกาเขานิยม ในนอนกินแต่ว่าสำหรับน้องธันวานี่นอนกินได้ <laughs> เป็นไรกะให้นางกินวะ
อืม
ให้นางให้อันนอนกินจักก่อน <laughs> แค่คอยนั่งน่ะมาค่ะ แม่แบบ เก่งหลายมีเหลว โอ้ยอยากหานอนนำโอ้จุบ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 
หาวนอนก็บ่หาวนอนเนาะ
เก่งค่ะ
เขาซื้อแล้วซื้อแล้วแล้วแล้ว
ส่งกิโล <laughs> ดีเด้
ลุงเนยกับจองลุงเนยกับกูจองเขาไปเที่ยวเลย
แม่ให้อยากกินเลยแม่
วาย
โอเคเยอะ
แซ่บปานนั้นจะดีจนอยาก
แซ่บแหละ แม่ หลังส่งเกมเลยแม่
ตามคุณยายคุณยายให้กินบอก กินแล้ว ลูกแกะนะ
แก้วสองกล่อง หม่ำเอาหม่ำเอา
เก่งเก่งอ่ะจ้างจ้างจ้างอ่ะโดเอ้ยโดเอ้ยนายบอกโดมาเลยนะโดโดโดกินข้าวน้ำทันว่าเด้อโดเด้อกินข้าวน้ำนองเนื้อเด้อ น้องเนื้อพากินข้าวเด้อโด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 
แซ่บแซ่บหวานหวาน
อ่ะดุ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 
แซ่บแซ่บแซ่บเป็นอาบน้ำใน
อาบน้ำในคลอง
ตากระต่ายมองก็ในคลอง
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
ก้าวก็
กุ้ง ไก่
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่
มาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน
คันเพิ่นบ่ดิ้นบ่หยังก็บ่เป็นหยังกินง่าย
กระดึบ
ลอยเอาลอยเอา
แม่น
ตุ้มตวงเตี้ย
ทำอิฐยัง บ่ชินนะบัดนี้แฮ่งสิชินแฮ่งสิกินง่ายไปเรื่อย
มันคืออะไรนะ
ตุ้มตวง
ๆโอ้ย
เจ็บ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 อ่ะเจ็บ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 อ่ะกุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ อ่ะเด้อเด้อเอ้ยเด้อมาหาธันวาหน่อยเด้อเด้อเอ
ตุ้มตวงตว้งเตี้ยออกมาจากไข่
ย ไข่
เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะ
เจ้านอนตัวใหญ่ กระดิบกระดิบไป
กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
กระดิบกระดิบ
<laughs> แหม่มลงแหม่มลง
ลงมาลงมานี่ก็คักแล้วพ่อกับแม่เฮ็ดก็ดีใจแล้วเฮ้ยตอนแรกก็กุ้มใจคิดว่าลูกหลาบ่กินกู้กู้ไก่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  ไก่ กินข้าวมันยังอยู่ท้อง แซ่บ นี่สิเบิดอะเด้ทันว่า หาก่อนบ่เบิดนั่นมันมาไปไปทยอยนั่นๆๆพอบ่
แล้วแหละพี่น้องเอ้ยอาหารเฮาก็ได้บ่ได้เฮ็ดเป็นตอนถ่ายตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายมาตอนถ่ายบ่ได้เฮ็ด นี่แหละพี่น้องตำ
กินป่ะ
หุงใส่ ตีนไก่ กินข้าวนำกันเด้อเฮ้อจอมป่วนมาอีกแล้วพี่น้อง จอมป่วนกำลังจะมาป่วนอีกแล้ว
เวลากินปุ๊บตื่น
คน
No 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 no
หมูจักโน่ป่ะ
มาหาว่า สบายดี เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวเสียงเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
กันเด้อ
สบายดีพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกหาเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ออกโอ้ย จะดอกเมื่อยทางอื่นน่ะคือออกดีแท้เฮ็ดก็ได้
ย่าน
บ่ได้กินเฮ็ดกินหยังนำหมู่ดอกปีนี้ มันกินแต่แห้วมื้อใดก็ได้
มันกินเห็ดเพาะ
พ่อกับน้องหลีมาแสนตากแดดเลย
แม่เช้าข้าวกินก่อน เผ็ดแล้ว กินบ่ได้มันวน
ง่วงกับลายไม่ล่ะ
จะมาเลยว่าตัวเองก่อน <laughs> บริที่ของเขาจ้ะ
มาหาแล้ว
มันมาทำสิได้ทางมองท่านจะใส่หัวทางหลุม ท่านจะกะไป
มาเหรอ แล้วก็ตอนยาวมาอยู่กลาง
อ๋อจะเข้ามาเนาะบุบุ
ปล่อยมันใกล้ผม มันจะปล่อยไปหมดแล้ว
แม่ไปบ้านนั่นเขาจะประกาศเลี้ยงบ่ หอมสลีของอีก
หอมบ่คือสีเหลืองนั่นแหละ มาไปเบิดเลย
นี่ก็หอม
ข้าวสีเหลืองแล้วหอม
สบู่ทับทิม สบู่คอลลาเจนน้ำผึ้ง
แดงทับทิม
ทั้งวัน ฮะยังยัง
ใช่
ยัง
เว้นสติ๊ปเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะกินแล้ว
กินแล้ว
มันจะดื้อเนาะ
เคยจกเลย หมายเคยจก
ใช้สุดนะเขาจะกินใช้แซ่บ อยู่
อยู่บ่ได้ตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมๆแล้วตอนนี้
ทำไม
แต่กะเพิ่นก็อยู่กลางพี่นะ แต่ขายก็ไม่ยอม
ผักบกเนี่ย จะลวก กินหมดจิ
อืมปิ้ง เพื่อแห้งเลยกินไก่
กิน สวัสดีพี่น้อง
ไม่ไหวแล้วเรา
ไป มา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 
ไว้เด้อถุงผัก ไปก่อน โอ้ในวันนี้เป็นคนเลย
วันหามาไม่มาแล้วนั่นน่ะ เนี่ยติดนะ
ไล่เนาะ
กวนน้องง่วง
ใช้ลมแรงใครหนึ่งมาไป
มันจะไทยลงมาแรง ให้ใหญ่ๆจะลิ้นมาก
ต้นไม้ไม่ต้นไม้
จะมาแรงตามไปโลก ต้องละเอียด
ต้นไม้ไม่ละหา โอ้ยที่เขาติ้งติ้งขาเป็นเสียงยังเซยจ้ะ
ลมมันบ่ได้ ไปเอาอยู่นอกมา ไป เอาเป็ดไก่บ๊ายบาย
พอพอ ไม่คือแบบ
กินอย่างเดียวเออ
พอ
นี่ปะ ได้ไหมเอาไม่ได้เลย
ปิดปิดปิดไก่ ปิดปิดไก่ ปิดปิดไก่ปิดอยู่ไหนไก่อยู่ไหนไก่ไก่ปิดไก่ไก่ปิดไก่ปิดปิดไก่ ปิดไก่ไก่จุลกิจกะ ปิดกับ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  ไก่กุบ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 
ไม่แสดงกันดิ
เป็ดกับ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 
แสดงก็จำมาซ้อมมือเลยมันแสบเลย
ใส่ตู้เย็นไว้จำเด็ก พอ
ฮะ
ต้องหากินวะจำปลาเด็กจะกินหนึ่งพอ
ก็รวยเลยเนาะ
โหรวยไปนี่
ปลาแดกก็ลวกพักบ่
รวยอะไรแหละว่าได้รวยเล่นๆเด้
เอาเรือ
รวยก็มีเงินเก็บอยู่ดอก นะครับ
อาทิตย์หนึ่งบ่กินแต่ปลาแดก
กินแต่ปลาแดกแหละ
เบิดทิศ
ชอบมากกินมาแดกแรงมากกินมาแดก
อืม
เสียงมากกินมาแดก
ช่วงนี้กินปลาแดกอย่างเดียวบ่ นี่ปลาทูหอม
มีเงินก็ไม่ซื้ออะไรกินกินแต่ปลาแดก ปลาแดกเกินไป โอ้ อะดื้อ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  ขึ้นเบิ่งว่าขึ้นเบิ่งว่ามาขึ้นเบิ่งฮะ อะค่ะ ยาวเลย เฮ้ยจะให้ขึ้นเบิ่งดูแล้วมันก็เมื่อยได้เว้ย มันมีหยังนั่นนี่นะฮะ มันมีอะไรจ้อนอยู่ มันมีอะไรอะไรจ้อนอยู่เดือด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 
บ้านน้องดีให้ปวกออกไปลูกเลย
เออใครไปหา
ไปหา
ให้เด็ดปัวเขาแล้วไปแต่สะออน
ไปหาเองใช่ไหมล่ะ
เนาะ
ยอม
ยอมแล้ว ใช้คิดน้ำโต้หัน ปะปะลง จะกิ้งเอาลองกิ้งเลยมึงดูสิ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึม อะไรกิ้งเลยมึงด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เขาแล้วติดแมงวันแล้วอะ
จับมือชี้แขน ฮ่าฮ่ำ นี่ไหนคือฮ่าฮ่ำโอ้โห มอนมาหาหน่อย ตึม ฮ่าฮ่ำฮ่าฮ่ำ ฮ่ำ จุ๊บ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  อะจิกจู อะจิกคิว อะจิกคิว
โอ้ย ก็หลายทุ่งอะ เนื้อแมงวันนี่ จะเกินไปหน่อยแล้ว มาทุ่งยางใช่ไหมดิ ดีมา
เห็นไหม เห็นหรือเปล่า
พบกันใหม่นะพี่น้องแมงวันก็หลายหลาย
ไปสิไปสิ เฮ้ย